ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวท่อนะครับสแตนเลสทั้งใบนะครับ นี่ครับม.3ท่อสูตร นี่นะเหล็กนะเนี่ย นี่อันนี้เป็นแม่เหล็กนะนี่ เอาชิบหายไปออก เนี่ยดูดไม่ติดนะครับ อันนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมงานผมแพง อันนี้สแตนเลสทั้งใบนะครับไม่ใช่เหล็กชุบนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ใบ 2,500 นะครับรวมส่ง อันนี้คอท่อนะครับรอยเชื่อม เนียนๆนี่ครับแป้นคอหนาๆเลยครับนี่ รอยเสื่อม รอยเสื่อม <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับ ทั้งใบเลยนะครับ